คลิปนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะมาเรียนเลี่ยมพระกับผมนะครับ อันดับแรกนะครับเพื่อนๆต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดนะครับว่า อยากจะมาเรียนจริงๆหรือไม่อยากจะมีอาชีพจริงๆหรือไม่ ตั้งคำถามจุดนี้กับตัวเองเลยนะครับสำคัญมากนะครับก่อนที่จะมาเรียนกับผมนะครับ ถ้าคำตอบคือเราตั้งใจที่จะมาเรียน อยากจะมีอาชีพไม่ว่าจะเป็นอาชีพหลักหรือเสริมก็ได้นะครับ ก็มาเลยนะครับ อันนี้คือตั้งใจไว้ก่อนสองนะครับก่อนที่เราจะมาเรียนกับผมได้นะครับเพื่อนๆจะต้องนะครับ จะต้องมีโครงเลื่อยฉลุและก็ลองเลื่อยฉลุ อะคริลิกให้ผมดูก่อนนะครับ คือถ้าจะมาแบบว่าไม่เคยเลื่อยเลยเนี่ย มันจะเป็นช้ามากๆนะครับจากประสบการณ์ที่ผมสอนมานะครับ คนที่ไม่เคยเลื่อยไม้เลยไม่เคยเลื่อยอะคริลิกเลยพอมามันเสียเวลาทิ้งไปสามวันเต็มๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะหัดเลื่อยมาก่อนถ้าใครไม่มีเลื่อยไม่มีอุปกรณ์คุณต้องสั่งอุปกรณ์อย่างเช่นโครงเลื่อยคอลึกสิบห้า เดี๋ยวนะฮะสิบห้า สิบห้าเซนแป๊บนึงนะ โครงเลื่อยคอลึกจะเป็นอย่างนี้ ซื้ออันนี้ทีเดียว จบเลยนะครับคือความลึกตรงนี้มันสิบห้าเซนมันจะสามารถทำงานได้หลากหลายนะครับจะซื้อยี่ห้อใดก็ได้นะครับจะซื้อที่ไหนก็ได้หรือซื้อที่ผมก็ได้นะครับเราจะต้องซื้อโครงเลื่อยตัวนี้อันนึง ก่อนที่จะมาแล้วก็ ใบเลื่อยนะครับนกเพนกวินเบอร์หนึ่งนะครับแล้วแล้วอะคริลิกสี่มิลหนึ่งแผ่น แล้วเพื่อนๆก็ไปเขียนวงกลมก็ได้เป็นเส้นตรงสามเหลี่ยมเลื่อยครับหัดเลื่อยอยู่ที่บ้านนั่นแหละฮะไม่ต้องยังไม่ต้องมาหัดเลื่อยอยู่ที่บ้านก่อน จนกว่าจะหมดอะคริลิกหนึ่งแผ่น อะคริลิกหนึ่งแผ่นก็ สามสิบคูณสามสิบเซนเนี่ยเนี่ย นะครับลองไปซื้อหาซื้อดูมันมีขายเยอะแยะซื้อที่ผมก็ได้อะคริลิกสี่มิลนะฮะ แล้วเราก็มาวาด เราก็มาวาดวงกลมวาดสี่เหลี่ยม วาดสามเหลี่ยม วาดหยักหยักหยักแล้วเราก็เลื่อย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 ตามเนี่ยเลื่อยตัดเป็นชิ้นตัดเป็นชิ้นตัดเป็นชิ้นมานะครับฝึกเลื่อยเป็นเหรียญของเรากลมๆฝึกเลื่อยมาก่อนให้มันเข้ามือเข้าฝัก ไม่ใช่ใบเลื่อยเข้ามือนะฮะให้ฝีมือนะมันเข้าเออมาอย่างนี้ก่อน แล้วเอาไอเศษตัวเนี้ยมาให้ผมด้วยเพราะอะไรผมจะได้รู้ว่าเพื่อนๆได้เลื่อยจริงๆนะครับมันเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่จะมาเรียนนะครับไม่ได้เป็นประโยชน์กับผมนะ เพราะว่าถ้าหลายคนที่ไม่เคยไม่เคยเลื่อยเลยนะครับพอมาถึง เลื่อยไม่ได้ เสียเวลาไปสามวันเต็มๆแทนที่สามวันเราจะได้ความรู้เต็มๆกลับกลับได้น้อยนะครับมันก็เป็นผลเสียต่อผู้เรียนอีก อ่านะฮะ อันนี้ผมแนะนำเลย นะครับจะต้อง เลื่อยมาก่อน คือไม่ต้องเดินน้ำยาอะไรนะครับแค่เลื่อยอย่างเดียวก็พอแล้วพอเวลาเรามาเรียนนะครับเราจะไปไวมากแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะครับทำไมต้องซื้อก่อนอยากจะมา อยากจะมาลองดูเฉยๆนั่นแหละครับก็คือไปที่คำถามแรกว่าเรามีความตั้งใจหรือไม่ถ้าเราตั้งใจนะก็คือต้องซื้อ ถ้าเราคิดว่ายังไม่ตั้งใจก็ยังไม่ต้องมานะครับครับ อันดับที่สองนะครับ สถานที่เรียนเนี่ยจะอยู่ที่อำเภอเสริงสางนครราชสีมานะครับ อำเภอเสริงสางนครราชสีมา อาจจะไกลนะครับถ้าท่านใดคิดว่ามันอาจจะไกลไปหน่อยก็ลองหาร้านเลี่ยม ร้าน ลอง search ดูนะครับที่เขารับสอน เราไปเรียนพื้นฐานกับกับช่างคนนั้นใกล้บ้านท่านก็ได้นะครับแล้วถ้าอยากเอางานฝีมือค่อยขึ้นมาหาผมนะก็จะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ ก็อยู่ไกลเหมือนกันครับเสริงสางโคราชนะครับคราวนี้นะครับ ค่าเรียนเท่าไหร่ค่าเรียน สี่พัน บาทครับเรียนทั้งหมดห้าวันอันนี้ในกรณีเพื่อนๆเรียนเหมา เรียน สี่พัน บาทห้าวันเนี่ย พอเราจบหลักสูตรนี้ไปเพื่อนๆกลับไปทำของตัวเองสักเดือนสองเดือน แล้วสามารถกลับมาเพิ่มเติมได้ฟรีนะครับคือกลับมาเรียนฟรีกลับมาเพิ่มเติมก็อยู่ประมาณสามวันรอบละสามวัน มาเพิ่มเติมได้นะครับจะทำงานเรียนนู่นนี่นั่นมาเพิ่มเติมได้ตลอดนะครับอันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ จะมีแค่ค่าใช้จ่ายที่เพื่อนๆที่พักนั่นแหละฮะ ที่พักก็จะอยู่ห่างจากสถานที่เรียนประมาณสี่กิโลนะครับคืนละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับคืนละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนท่านใดจะเรียนเสาร์อาทิตย์ถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆก็เรียนได้นะครับเรียนให้ครบห้าวันประมาณว่าทำงานราชการจะเรียนแค่เสาร์อาทิตย์ก็เรียนได้นะครับ แล้วก็ มาวันแรกเราก็เตรียมแค่ โครงเลื่อยกับงานที่เราเลื่อยมานั่นแหละครับแล้วก็พระ เป็นพระเหรียญพระผงลูกรูปหล่อลูกอมลูกถ่ายต่างๆเนี่ยเอามาเลยนะครับเอามานะครับแล้วก็จะมาเริ่มพื้นฐานที่นี่นะครับมันก็จะไปได้เร็วนะครับ ส่วนเริ่มเรียนเริ่มเรียนนะครับอันนี้สำคัญอยู่เหมือนกันแปดโมงครึ่งนะครับเพราะว่า ถ้ามาเช้ากว่านั้นช่วงเช้าผมติดติดรับลูกน้อยไปส่งโรงเรียนมันก็แปดโมงครึ่งพอดีอะ ถ้าถ้ามาเช้าผมอาจจะไม่สะดวกไม่สะดวกที่จะสอนถ้าแปดโมงครึ่งพอดีนะครับแปดโมงครึ่งเลิกสี่โมงเป๊ะ สี่โมงเย็นนะครับ ถ้างาน มีต่อเนื่องก็อาจจะต่อเวลาหน่อยสี่โมงเย็นนี่ก็เหนื่อยแล้วครับโอ้โหเรียนเรียนพระนี่เหนื่อย นะครับแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นนะครับการเรียนนะครับแล้วก็หลังเลิกเรียนนะครับ เราจะต้องเก็บกวาดนะครับพวกเศษอะคริลิก อะไรที่เราทำเนี่ยที่อยู่กับโต๊ะเรานะครับเก็บกวาดทำความสะอาดนะครับอันนี้เป็นพื้นฐานนะครับในการมาเรียนนะครับถ้าท่านใดเก็บกวาดไม่ได้นะครับก็มาไม่ได้นะครับเพราะว่าของผมนี่มาแล้วก็เราต้องมาในฐานะลูกศิษย์นะครับต้องรักความสะอาดรักสถานที่ที่เราเรียนนะครับอันนี้บอกกันก่อนเลยนะครับ ครับบางท่านมายังอีโก้สูงนะครับยศศักดิ์มาสูงไม่ทำไม่กวาด ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่ว่าก็อย่าให้ให้มาแบบนี้อีกนะครับ อ่ามันมันไม่ไม่ถูกต้องนะครับสถานที่เรียนนะครับเราเรียนแล้วเราทำเลอะแล้วเราก็ต้องเก็บกวาดนะครับมันเป็นการฝึกวินัยในตัวเรานะครับ คราวนี้นะครับ <coughs> เออ ก็ หลักๆก็จะหมดแค่นี้นะครับ หลักๆหมดแล้ว ที่เหลือเราก็ตั้งใจเรียนนั่นแหละครับการการมาเรียน เฉพาะจุด อย่างเช่นเรา เราเป็นช่างแล้ว เราอยากมาเรียนแค่งานเลน มาได้ครับวันละ หนึ่งพัน บาท จะเรียนเรื่องอะไร สอบสอบถามอบอกมาเลยนะครับผมจะสอนให้อย่างเช่นว่าอยากมาฝึกแทงหัวขุนนั่นแหละครับก็วัน วันละพัน อยากจะมาแทงลายวันละพัน นั่นแหละครับ ตามนั้นนะครับก็เพื่อนๆก็ลองนะครับถามใจตัวเองดูก่อนนะก่อนจะมาเรียนเพราะว่า มันไกลมันมีค่าใช้จ่ายนะครับถ้าเรา มุ่งมั่นถ้าเราตั้งใจแล้วก็ฝึกฝนอย่างต่อเนื่องมันสำเร็จแน่นอนแต่ถ้ามาเรียนแล้ว เราไม่กลับไปฝึกไม่ซื้ออุปกรณ์ไม่ทำต่อยังไงมันก็ลืมครับ ไม่ประสบผลสำเร็จง่ายๆนะครับ อย่างน้อยๆถ้าอุปกรณ์นะ อุปกรณ์ชุดที่เราจะจะเริ่มที่นี่ก็มีขายนะครับ โดยรวมพร้อมเปิดร้านเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทได้มอเตอร์ด้วยนะมอเตอร์จานเจียพอยดีๆเลยแหละแล้วก็ได้สว่านได้ชุดชุดทำงานทุกอย่างแหละเพียงแค่ ไม่มีโต๊ะเราต้องไปหาโต๊ะเองนะครับ นะฮะก็ขอฝากไว้สำหรับผู้ที่จะมาเรียนเลี่ยมพระนะครับ ขอบคุณนะครับที่ดูคลิปจนจบจนเกิดความเข้าใจนะฮะ